เข้มแข็ง
สวัสดีครับ
ก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะบางครั้งก็จะไปช่วยเข็นรถเข็นไปทำอะไรก็ได้
วันนี้เรามารีวิวการติดตั้งกล่อง asuka HR 630
เขาก็จะเรียกว่านางฟ้าโรงพยาบาล
ทีวีดิจิตอลในรถ
แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ มูลนิธิต่างๆที่
spacewagon Mitsubishi นะครับใส่เข้าไปในจอเดิมที่เป็นจอ Alpine จากโรงงานนะครับ
เป็นจิตอาสาที่เราได้ร่วมไปช่วยคนไป ทำอะไรคนก็เลยมองว่าเราเป็นนางฟ้าจิตอาสาค่ะ
asuka HR630 เนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นทีวีดิจิตอลแล้ว
เอางี้ดีกว่าที่ช่วงหน้าเดี๋ยวขอ
ใช่
ก็ยังสามารถ
เจาะลึก
ค่ะ
ทั้งคู่เลยนะฮะ
มี
ใช่
ว่าทำไม
ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ เช่นมี ลิงก์คือเอามือถือขึ้นจอได้ มีฟังก์ชันดูภาพยนตร์ก็คือผ่านสาย USB ได้ ฟังเพลงได้นะครับ ส่วนวิทยุบ้านเรามันยังไม่เป็นดิจิตอลนะครับ ก็ถ้ามันเป็นดิจิตอลในอนาคตตัวนี้ก็รองรับอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือหน้า main menu หลักของ asuka HR 630 นะครับ ถ้าเราเลือกมาที่ทีวีนะครับ มันก็จะเป็นทีวีดิจิตอล นะครับ
คือการที่เราได้รับความรู้สึกดีๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
ตัวนี้รองรับความเร็วค่อนข้างสูงนะครับผมเคย test ที่ความเร็ว 140 150ในกทมก็ยังไม่หลุดนะครับ
เราจะเห็นคนเหล่านี้มีค่ามากขึ้น เราจะไม่ดูถูกใครใช้เงินอย่างประหยัด
เปลี่ยนช่องโดยการใช้รีโมทนะครับ ยิงสัญญาณนะครับ ง่ายๆครับ เหมือนกับที่บ้านเลยครับ รถจอนี้มีจอรถคันนี้มีจอเพดานพ่วงมาก็
ที่เป็นตัวหลักที่เล่นฟอร์ม
ออกได้ทั้งสองจอครับ ทั้งจอหน้าและจอหลังนะครับ
ครับเขาชื่ออะไรฟรอนต์เคซี่
คราวนี้วิธีการเอามือถือขึ้นจอนะครับ
เป็นกองกลางทีมชาติไอวอรี่โคส
ก่อนอื่นมันต้องเราก็ต้องเสียบสาย
อายุ 19ปี เป็นตัวคุมเกมแดนกลางเป็นตัวปะทะแย่งบอล
ถ้าเป็น iPhone นะครับ
ถูกต้องครับ
เกมจ่ายบอล
เราต้องใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ
นี่ คือจุดที่พอมันเหมือนกับ
เนี่ยครับเขาเรียกว่า Lightning Adapter นะครับ
ที่วิ่งมาเร็วๆแล้วโดนสกัดล้มคือไปลุกไม่ได้ถ้าจะแซวกันนิดนึงก็คือพอมีข่าวกับลิเวอร์พูล
เราก็เสียบเข้าไปที่สาย HDMI นะครับ สาย HDMI คันนี้เราจะไว้ตรงนี้นะครับส่วน HDMI ตัวนี้เราต้องซื้อเพิ่มนะครับ
สมาธิเสีย
เพราะ asuka เขาไม่ได้ให้มานะครับ
และอีกคนก็คือการดินี่มีข่าวกับ
เราก็เสียบอะแดปเตอร์ตัวนี้เข้าไปนะครับ
ทางฝั่งของอินเตอร์ครับนะครับพอมีข่าวเนี่ยสองคนนี้นะฮะไม่ทราบว่าสมาธิจะไปหรือเปล่าด้วยความเขี้ยวประสบการณ์อะไรก็ตามแต่นะครับที่
อาจจะฝันหวาน กำลังนอนซีซั่นหน้า
เนี่ยแหละครับต่อเสร็จแล้วก็จะเป็นอาการอย่างนี้นะครับ
ฤดูหนาวนี้
อะแดปเตอร์ Lightning ต่อเข้ากับสาย HDMI ที่เราซื้อเพิ่มมานะครับ
มกรานี้จะไปอยู่ลิเวอร์พูลหรือจะอินเตอร์หรือเปล่า
และต่อเข้า iPhone นะครับ
ไอ้อย่างในทางด้าน
เสร็จปุ๊บนะครับ
เอสซี่เนี่ย
เราก็เลือก main menu กดมาที่
โรม่านี่ก็ดูเวทด้วยนะ
Home นะครับ
ลิเวอร์พูลใจแล้ว
กำลังหอมมาก
เราก็เลือกมาที่คำว่า Link นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ หน้าจอ iPhone ของเรานะครับ สมมุติเราจะเล่น YouTube นะครับ เลือก YouTube ไปนะครับ เนี่ยครับ ก็เล่นได้เลยครับ ส่วน resolution ของ YouTube เนี่ย บางเรื่องมันก็เต็มจอ บางเรื่องมันก็ไม่เต็มจอ ก็แล้วแต่ resolution ที่เขาอัดมาใน YouTube นะครับ ลองเปลี่ยนเรื่องอื่นดูซิ เห็นไหมครับ เรื่องนี้มันจะเต็มจอแล้ว
จัดอันดับ ดาราไทย
นะครับ
10 อันดับดาราไทยที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นอย่างดีเยี่ยม
สะดวกสบายนะครับ Google Map ก็ขึ้นได้นะครับ แอปอื่นๆก็ขึ้นได้หมดนะครับ ที่อยู่บนมือถือเราเนี่ยครับ เนี่ยสมมติเรากด Google Map ดูนะครับ เนี่ยครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นเต็มที่เลยครับ สำหรับท่านที่ไม่อยากจะต่อสายอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถซื้อ HDMI Wi-Fi นะครับ มาต่อเพิ่มได้นะครับ ต่อแล้วเราก็ไม่ต้องซื้อตัว Lightning Adapter สีขาวนี่นะครับ แล้วก็มือถือขึ้นจอได้เหมือนกันแบบไร้สายเลยนะครับ ถ้าเราจะออกจากโหมดตัวนี้เราจะกลับไปดูทีวีนะครับ เราก็หยิบรีโมทขึ้นมานะครับแล้วกดตัวที่ Home ทีหนึ่งนะครับ Exit ทีหนึ่งนะครับ ก็จะกลับมาหน้านี้ <coughs> เราก็กดทีวีนะครับ มันก็จะเป็นทีวีดิจิตอลเหมือนเดิม
ใช่ครับ ถือว่าสูสีกันนะครับ
นะครับ
คือ
สะดวกสบายครับ
ไลปอนเอสมะกรูดสูตรใหม่พลัง extra clean เหนือกว่าเดิมขจัดคราบมันขจัดกลิ่นคาว
ตัวดำๆที่มีแสงตัวนี้ก็คือ ปุ่มรับสัญญาณรีโมทคอนโทรลของ asuka นะครับ
ตั้งแต่ผมมาประเทศไทยครั้งแรกนะครับ
เรายิงรีโมทไปที่ตัวรับสัญญาณตัวนี้นะครับ
ผมติดใจ
จะได้สะดวกดีครับ
กับอาหาร
ก็
รสจัดนะครับรสจัดเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะทำเมนูที่รสจัดเหมือนกันนะครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับจากร้านเครื่องเสียง PMC ครับ ติดต่อ 0844644141 ขอบคุณมากครับ
มันจะเป็นเมนูกุ้งสะดุ้ง อย่างแซ่บดูใครๆก็รู้จักนะครับ